ผู้หญิงวัยทำงานเนี้ยค่ะ
อืม
ปัญหารุมเร้าไม่ว่าจะเป็นแบบรถติดกลับบ้านดึกเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนบอกว่าไปดื่มไป
อืม
drink แล้วตื่นมารู้สึกว่าผิวหน้าไม่สดชื่น
ถ้าหลักๆเลยเนาะก็ข้อแรกก็พวกแบบความหมองคล้ำ
อือหือ
สีผิวไม่สม่ำเสมอรูขุมขนกว้างริ้วรอยเริ่มมาหน้าเริ่มตกเริ่มหย่อนคล้อยไม่กระชับ
คนไข้จำนวนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องยังไม่ตอบโจทย์
อ่า
อยากได้กลุ่มฉีดปัญหาส่วนใหญ่ที่ถามกันก็คือว่าหลอดใดจะเป็นหลอดแรกนะที่เข้าหน้าฉัน
ต้องบอกว่าคนในวัยเริ่มทำงานเนี่ยสมัยก่อนก็จะบอกว่าต้องรอแก่ก่อน แต่จริงๆแล้วปัจจุบันไม่ใช่
ค่ะ
SKINVIVE เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ทำครั้งเดียวอยู่ได้9 เดือน
ตอนนี้ก็คือกี่โมงแล้วนะอุ๊ยใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
เราต้องโทรตามไหม
น้องโจ้เออน้องณัชชาโทรตามสิ
ใช่ใช่โทรตามดีกว่าได้เวลาแล้วโอเคค่ะได้โทรตามก่อนนะ
อยู่ไหนแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวมาแล
เสร็จค้นไข้คนสุดท้ายก็รีบบึ่งมาเลยค่ะ
ว อ่างั้นโอเคเลยงั้นเดี๋ยวเราเข้ารายการเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะหมอโจ้ค่ะ
หมอโอค่ะ
หมอนัดค่ะ
แล้ววันนี้พบกับพวกเราในรายการ
สามหมอขอเมา
สามหมอขอเมาส์
จะถามว่าช่วงเนี้ยมีคนไข้ช่วงอายุกลุ่มประมาณแบบ25ปีเริ่มมาปรึกษาปัญหาผิวกันเยอะขึ้นบ้างไหมคะ
เยอะเยอะเยอะอืม
ใช่มีค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะแบบผู้หญิงวัยทำงานเนี้ยค่ะ
อืม
ปัญหารุมเร้าไม่ว่าจะเป็นแบบรถติด <laughs> รถติดแบบกลับบ้านดึกเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนบอกว่าไปดื่มไป
อืม
drink แล้วตื่นมารู้สึกว่าผิวหน้าไม่สดชื่น
อ่าอืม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 ซึ่งคนไข้ในวัยประมาณนี้นะคะวัยเริ่มทำงานเนี่ย
อือหือ
ฟังดูเริ่มจะมีปัญหาและน้องๆคิดว่าคนในกลุ่มเนี้ยปัญหาของผิวเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ถ้าหลักๆเลยเนาะก็ข้อแรกก็พวกแบบความหมองคล้ำ
อือหือ
สีผิวไม่สม่ำเสมอ เริ่มแบบรูขุมขนกว้าง
อ่า
ริ้วรอยเริ่มมา
อืม
แล้วก็หน้าเริ่มตกเริ่มหย่อนคล้อยละไม่กระชับ
อย่างพวกปัญหาแบบหน้าไม่กระชับเนี้ยค่ะหรือว่าในเรื่องปัญหารูขุมขนแม้กระทั่งในเรื่องของความหมองคล้ำเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดพวกนี้ได้บ้าง
อือหือ จริงๆคนในวัยทำงานนะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยอายุก็ประมาณ25ขึ้นไปเนาะคือในวัยเนี้ยก็เรียกว่าเริ่มเข้าสู่วัย aging process ละก็คือความชราเริ่มมาร่างกายเนี่ยจะมีการสร้างทุกอย่างน้อยลง
อืม
ทั้งคอลลาเจนอิลาสตินรวมถึงสารให้ความชุ่มชื้นในกลุ่มพวกไฮยาเนี่ยร่างกายมันสร้างน้อยลงนะคะประกอบกับชีวิตที่มันเพิ่มขึ้นคือการทำงานที่มันมีความเครียด
อือหือ อือหือ
มันมีปัจจัยภายนอกมารุมเร้ามลภาวะต่างๆมันทำให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นพวกนี้มันรวมกันทั้งปัจจัยภายในภายนอกเนี่ยทำให้เกิดความหย่อนคล้อยปัญหาทุกอย่างอย่างที่น้องโจ้บอกมาตั้งแต่ผิวชั้นบนเรื่องรูขุมขนเนี่ยลงจนถึงชั้นล่างเลยก็คือเกิดความหย่อนคล้อยขึ้น
อืม
นะคะฉะนั้นก็คือเรียกว่าทุกปัจจัยเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม จากที่พี่โอพูดก็คือเหมือนพอเราเข้าสู่แบบอายุจุดๆหนึ่งเนาะ aging process เป็นเรื่องสำคัญมากใช่ที่แบบเหมือนแบบเอออยากรู้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยต่างกันไหมมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
อือหือ อืม
ก็มันก็มีความแตกต่างกันนิดนึง โดยพวกผู้ชายเนี่ยเขามีฮอร์โมนของเพศชายที่สูงขึ้น การที่มีฮอร์โมนของเพศชายที่สูงขึ้น ข้อแรกก็คือว่าจะมีการสร้างน้ำมันหรือ ทำให้หน้ามันดูมันขึ้น อันนี้คือข้อแรก และการที่มีฮอร์โมนเพศชายสูงขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ผิวหนังอะหนากว่าเพศหญิงขึ้นมานิดนึง
อืม
มันก็เลยมีปัญหาของเพศชาย อันนี้ของเพศชายเนาะ
อืมแต่คือของผู้ชายเนี่ยฟังดูเหมือนผิวเขาหนาเขาดูเหมือนจะปัญหาเขาอาจจะน้อยเนาะแต่จริงๆมันก็มีปัญหาอย่างที่น้องโจ้บอกว่าหน้ามันก็เป็นสิวเป็นรูขุมขนกว้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในขณะที่ผู้หญิงนะคะคือเรามีเอสโตรเจนคือ ฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งปัญหาก็คือเวลามีรอบเดือนก็จะชอบมีสิวขึ้นตามรอบเดือนด้วยแล้วก็คุณผู้หญิงในวัยทำงานเนี่ยก็จะต้องเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวก
ใช่
makeup เยอะ
อืม
ทั้งรองพื้นทั้ง cushion ทั้ง blush on แล้วพอเราล้างเราต้องสัมผัสหน้าตลอดเวลาฉะนั้นผิวผู้หญิงเนี่ยก็จะมีปัจจัยภายนอกในกลุ่มนี้มาทำให้เกิดปัญหาได้มากขึ้นนะคะฉะนั้นคือก็ถือว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีปัญหาเรียกว่าแตกต่างกันแต่มีปัญหาทั้งคู่เลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ฟังดูก็รู้สึกว่าเยอะเหมือนกันนะคะทั้งแบบผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยแบบทั้งปัญหาแล้วก็ปัจจัยต่างๆทีเนี้ยอยากจะรู้ว่าเรามีวิธีการป้องกันไหมหรือว่าวิธีการรักษายังไงบ้าง
อือหือ
สำหรับการป้องกันเอาอย่างนี้มันอาจจะไม่ถึงกับเป็นการป้องกันเนอะเราเป็นวิธีการดูแลตัวเองเลยเบื้องต้นก่อนละกัน
อือหือ
ถ้าฟังในอดีตเราจะบอกว่าพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆเราจะสวยขึ้นใช่ไหม
ทำได้ไหมทำได้ไหม
อ่า ทำได้ไหมทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งเออทำได้อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ค่อยได้เลย เนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็เป็นอาหารการกินเนาะโดยเฉพาะอาหารการกินที่มีผักผลไม้ที่ไม่เฉพาะเราจะต้องเลือกผักผลไม้ที่มี antioxidant สูง
อื
มันจะช่วยชะลอวัยขึ้นพอกลุ่มนี้เสร็จปั๊บเราก็พามาดูเรื่องครีมบ้างทีนี้เราต้องใช้ครีมให้เหมาะกับปัญหาผิวเรา
ม
เช่นผิวมันก็ใช้ให้แบบเหมาะกับผิวมันเนาะผิวแห้งใช้ก็เหมาะกับผิวแห้งแล้วรวมถึงแก้ปัญหาเป็นจุดๆไปอันนี้สำคัญต่อมาที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือกันแดดครีมกันแดดเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราอยู่ในแถบโซนนี้เนาะแดดค่อนข้างร้อนเราก็สามารถกระตุ้นให้เกิดฝ้ากระได้อันนี้สำคัญถ้าเราทำทั้งหมดลงมาแล้วเนี่ยแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังดูไม่ดีเลยหรือว่ามันยังได้ผลตามที่เราต้องการไม่ได้เราก็อาจจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมหน่อยนึงการพึ่งพาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเนี่ยถ้าเกิดเป็นกลุ่มเครื่องใช่ปะก็จะเป็นกลุ่มเครื่องกลุ่มโฟกัสอัลตราซาวด์หรือว่าคลื่นวิทยุแล้วก็นอกจากนี้มันก็จะมีพวกกลุ่มฉีดใช่ไหมพี่โอ
อืมจริงๆคือจะบอกว่าในเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยมันก็มีหลายหัตถการนะคะคนวัยเนี้ยก็จะเริ่มแบบเข้ามาและเข้าสู่วัยทำงานและเข้าสู่วงการความงามด้วยเช่นกันอ่ะอย่างพวกเครื่องเนี่ยก็จะอย่างที่บองบอกน้องโจ้บอกว่ามีหลายตัวแต่คราวเนี้ยคนไข้จำนวนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องยังไม่ตอบโจทย์
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
อยากได้กลุ่มฉีดซึ่งหมอเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะรู้จักโบท็อกฟิลเลอร์นะคะอันนี้คือติดหูอยู่แล้วและในปีหลังๆเนี่ยก็จะมีตัวฉีดอื่นๆเข้ามาเพิ่มด้วย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นงานผิวฉีดได้ผิวใสหรือว่าฉีดเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่ถามกันก็คือว่าแล้วตัวไหนล่ะคือตัวแรก
ค่ะ อือหือ
อืม
สำหรับคนวัยเริ่มทำงานที่ควรจะฉีดก่อน เหมือนกับเป็นหลอดใดจะเป็นหลอดแรกนะที่เข้าหน้าฉัน
อ่า
อืมใช่คนไข้ชอบ
อันเนี้ยเป็น
เขาอยากรู้
ถาม
ใช
เขาควรแก้
ว่าแบบ
่
ไขยังไง
ใช่
ใช่ถูกต้องอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้แล้วเข้ามาปรึกษาคุณหมอกัน
ใช่ใช่
นะคะ
และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากแขกพิเศษค่ะก็คือคุณหมอเอกของเรานั่นเองนะคะนายแพทย์เอกลักษณ์ธรรมสุนทรค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีดปรับรูปหน้าและเครื่องยกกระชับของ APEX นะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นระดับอาจารย์แพทย์เลยค่ะเชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้าแล้วก็การใช้สารเติมเต็มแล้ววันนี้นะคะอาจารย์จะมาให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง Your First Syringe Filler ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอกขออนุญาตเรียกพี่เอกเลยนะกันนะคะโอเควันนี้ก็มีคำถามมากมายอยากถามพี่เอกเลยนะคะ
สวัสดีครับ ได้ครับผม
พี่เอกคะการฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกเนี่ยควรรู้อะไรบ้างคะ
เรื่องแรกสำคัญมากๆเลยคุณหมอที่ฉีดคือใคร
อืม
นะครับประสบการณ์ของคุณหมอเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ เรื่องที่2ก็คือ สถานพยาบาลที่เราไปใช้บริการหรือเราไป ดูแลรูปหน้านั้นเนี่ยมีความเป็นมาตรฐานอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการดูแลคนไข้อย่างไรนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับเพราะว่าจริงๆฟิลเลอร์เองเนี่ยเราไม่ได้ฉีดเพื่อเป็นการเติมเต็ม แต่
อืม
เป็นการฉีดเพื่อปรับโครงสร้างรูปหน้าปรับ ให้ตรงกับปัญหาของคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนที่ วิเคราะห์ปัญหาของรูปหน้าของเราแล้วก็ ดีไซน์หรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับปัญหาของเรานะครับ
อืมค่ะแล้วสำหรับฟิลเลอร์นะคะมาช่วยแก้ปัญหาของคนในวัยเริ่มทำงานอย่างไรบ้างคะพี่เอก
จริงๆต้องบอกว่าคนในวัยเริ่มทำงานเนี่ยสมัยก่อนก็จะบอกว่าต้องรอแก่ก่อนถูกไหมต้องรอแก่ก่อนต้องรอเหี่ยวได้ที่ก่อนถึงจะเริ่มมีการดูแลรูปหน้ากันนะครับแต่จริงๆแล้วปัจจุบันไม่ใช่สิ่งที่เราทำปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้แก้ปัญหาแหละแต่เราใช้ในเรื่องของการป้องกันปัญหาเราทำยังไงให้คนไข้ของเราเนี่ยดูดีเป็นธรรมชาติและแก่ช้าลงข้อดีคืออะไรข้อดีคือวัยทำงานเนี่ย
อืม
ปัญหาน้อยถูกไหมยังไม่แก่เยอะมีปัญหาน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ยังไม่ค่อยมีปัญหา
สิ่งที่เราทำมันก็จะได้ประโยชน์อยู่2อย่าง นะครับอย่างที่แรกก็คือชะลอวัยอันนี้แน่ๆทุกคนดีไซน์ว่าทำยังไงให้คนไข้แก่ช้าลงอันที่2เราเสริมในสิ่งที่
ค่ะ
ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นอีกเช่นสมมุติว่ามีไอศครีมอยู่เราก็ทำยังไงที่ใส่ท็อปปิ้งลงไปใส่เชอร์รี่ลงไปให้ไอศครีมดูอร่อยและน่าทานขึ้น
อือฮึ อืมก็ถือว่าคือไม่ต้องรอแก่วัยนี้เข้ามาได้เลย
ไม่ต้องรอแก่สามารถทำได้เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งวัยทำงานเนี่ยอย่างที่บอกคือปัญหาเราน้อยนะครับแต่วัยทำงานเนี่ยเราสามารถปรับให้คุณภาพผิวเราดีขึ้นเทคโนโลยีในปัจจุบันถ้าเราต้องการดูแลตัวเองโดยเฉพาะยิ่งในวัยทำงานนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับคุณภาพผิวให้สว่างให้ดูดีขึ้นแล้วก็ดูอ่อนเยาว์เป็นพิเศษ
ทีนี้เราจะมีวิธีการเลือกฟิลเลอร์แบบไหนให้เหมาะกับจุดต่างๆบนหน้าเราบ้างคะ
ปรึกษาคุณหมอดีที่สุดด้วยความที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหมอเรามีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างรูปหน้าเรื่องของความแก่ชรามากขึ้นว่าเนี่ยคุณหมอเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะวิเคราะห์ปัญหาคนไข้ และเลือกผลิตภัณฑ์ที่หรือฟิลเลอร์เนี่ยเป็นกระตะกร้าใบใหญ่ก็คือเราเลือกผลิตภัณฑ์อย่างไรที่เหมาะสมกับปัญหาของคนไข้เพราะฉะนั้นคนไข้แต่ละคนไม่ใช่เป็นเบ้าหลอมที่ว่า1 1 1ทำทุกคนทำเหมือนกันหมดแต่ทุกคนจะมีความเฉพาะเจาะจงของตัวเองซึ่งคุณหมอเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะยิ่งหมอเราเอเพ็กเราเนาะที่เราฝึกอบรมกันมาตลอดเนี่ย ก็สามารถที่จะ detect ปัญหาวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ เลือกผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ที่มาใช้ได้อย่างตรงจุดของคนไข้มากที่สุด
แล้วในมุมมองของพี่เอกอะค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของปริมาณการใช้ฟิลเลอร์คะ
สมัยก่อนเนี่ยก็ ฉีดฟิลเลอร์1 cc ฉีดทั่วหน้าเลย
อืม
ถูกไหม
<chuckles>
แต่จริงๆผมต้องบอกว่ามันอยู่ที่ ปัญหาของไข้อีกเช่นเดียวกันเพราะว่าปัจจุบันนี้เราแก้ไขปัญหาเนี่ยเราแก้ที่สาเหตุของปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุของปัญหาอยู่ตรงไหน และที่สำคัญคือมันมี resource หรือทรัพยากรที่ต้องใช้นั่นก็คือปริมาณของฟิลเลอร์ที่ใช้ถูกไหมครับปัญหาเราอยู่ที่โครงสร้างของรูปหน้าที่มันอาจจะไม่ได้สัดส่วนหรืออาจจะเสื่อมไปเพราะวัยเพราะความแก่ชราเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้ resource เยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างวัยทำงานที่น้องโอถามนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ resource เยอะแต่เราใช้สิ่งเหล่านี้ไปเพิ่มเติมเต็มให้ คุณภาพผิวหรือเพิ่มความละมุนให้แก่ ผิวเพิ่มความสว่างให้แก่ผิวอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น
อืม
ตอบได้มากน้อยแค่ไหนผมต้องบอกว่าอยู่ที่ปัญหาของคนไข้เป็นหลัก
คราวนี้จากที่เราคุยกันมาเนี่ยเราคุยกันถึงฟิลเลอร์มาตลอดเลยซึ่งเราก็รับรู้แล้วว่าฟิลเลอร์เนี่ยในประเทศไทยเราใช้ในกลุ่มเพราะเป็นทำมาจากสารไฮยา
อืม อืม
นะคะแต่ในปีหลังๆนี้มีการพูดถึงไฮยางานผิวมากขึ้นเพื่อฉีดให้ผิวมันมีความชุ่มชื้นมันมีความเรียบเนียนดูกระจ่างใส
อืม อืม อืม
นะคะคราวนี้เราจะเลือกฟิลเลอร์งานผิวหรือไฮยางานผิวแบบไหนสำหรับในกรณีที่อยากจะเพิ่มความชุ่มชื้นเพื่อให้คุณภาพของผิวด้านบนที่ดีค่ะพี่เอก
คอนเซปต์ของ Apex เองนะครับอย่างที่พวกเราทุกคนทราบอยู่แล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดให้กับคนไข้ของเราเนี่ย ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยเราได้นั่นก็คือว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งต้อง มีความเป็นธรรมชาติเนาะ
อือหือ
เวลามันเข้าไปอยู่ในผิวเนี่ยมันจะไม่เป็นสิ่งแปลกปลอมมันจะค่อยๆ
ค่ะ
blend ไปกับผิวมันมีความคุณสมบัติของฟิลเลอร์เขาใช้คำว่าเป็น tissue integration
อืม
นะครับก็คือมันจะ
อืม
blend ไปในเนื้อผิวพอมัน blend ไปเนื้อผิวปุ๊บเนี่ยมันจะ ไปเขาเรียกว่าไปเสริมสร้างไปแก้ไขปัญหาที่ผิวมันเกิดจากความแก่ อันนี้คือส่วนของการแก้ไขแต่ถ้าในส่วนของวัยทำงานวัยรุ่นนะครับเนาะ มันกลับไป เพิ่มให้คุณภาพผิวเราเด่นขึ้น
อืมค่ะ
อย่างที่บอกหน้า glow
อ่าใช่ค่ะ
อืม
นะครับ รู้สึกเรียบเนียนขึ้น
glassy skin อือหือ
จับแล้วทำไมหน้ามันเด้งจังอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนกับ เหมือนที่ผมบอกตอนแรกอะไอติมแล้วเราเติมท็อป
ปิ้ง
ท็อปปิ้ง
ปิ้งลง
เข้าไป
ลงไปอืมอื
ไปอย่างนี้เป็นต้น ครับ
ล่าสุดที่ได้ยินมาว่ามีการเปิดตัวฟิลเลอร์งานผิวนะคะตัวใหม่ล่าสุดที่ชื่อ Skinvive นะคะซึ่งได้ยินมาว่าพี่เอกเป็น KOL ของตัวนี้ด้วย Skinvive เนี่ยมีความแตกต่างพิเศษอย่างไรคะ
จริงๆ Skinvive เนี่ยแหมแต่ว่าพูดไปงานขายของนะ Skinvive มันก็วิบวับวิบวับ
เติม skin วิบวับวิบวิบวิบผิวสวยเต็ม10 10 10 10
เป็นการทำให้ผิวเราเนี่ย glow ขึ้น เป็นทำให้ผิวเราเนี่ยมีคุณภาพผิวที่ดี
ค่ะ
มีผิวที่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นนะครับ มันมีงานวิจัยอีกเช่นเดียวกัน มันช่วยหลายอย่างเลยนะครับ
อือฮึ
อย่างแรกที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของความชุ่มชื้น จุดเด่นหนึ่งของ Skinvive ก็คือ hydration ก็คือ เกิดเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วด้วยที่มันมีคุณสมบัติทางวิทยาศาสตร์หลาย ๆ อย่าง ว่าเวลามันเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้ ตัว aquaporin 3 อันเนี้ยพูดไปไม่เป็นไรเนาะก็คือให้มันรู้ว่ามันมีตัวนี้ละกัน
อืม <chuckles>
แล้วมันทำให้ปริมาณสิ่งเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นคืออะไร มันจะกักน้ำในผิวได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นคุณภาพผิวเราย่อมดีขึ้นโดยในภาพรวมถ้าคนที่ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนเลยเด็ก
อืม
วันนี้เกิดจะเริ่มทำ TikTok นี่
<laughs>
จะเริ่มทำเข้า Instagram เข้าวงการใหม่ๆเนี่ยถามว่าหนูจะเริ่มดูแลหน้ายังไงเด็กอายุ 16 18 ว่ากันไป หรืออาจจะเป็นวัยทำงานที่เริ่ม first jobber เนี่ยอยากจะเริ่มดูแลเองเนี่ยแต่โอเคล่ะ งบไม่เยอะถูกไหมอาจจะค่อยๆเริ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
Skinvive เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะหนึ่ง ไม่ได้เปลี่ยนรูปหน้า
อืม
แต่ทำให้คุณภาพผิวเราดีขึ้น ซึ่งตรงไปตรงมาเพราะคนที่วัยทำงานวัยรุ่นปัญหายังไม่เยอะถูกไหมแต่
ปัญหาน้อย
ถ้าเราทำคุณภาพผิวทำให้ผิวเขาดีขึ้น
ค่ะ
เขาจะดูดีขึ้นอย่างมาก
อืมดูเป็นธรรมชาติดูเป็นตัวเอง
ดูเป็นธรรมชาติอย่างมาก ดูเป็นตัวเองอย่างมากนะครับ
อืม อืม
ทีนี้คำถามต่อไปค่ะจะถามว่า Skinvive อะค่ะเหมาะกับใครบ้างและไม่เหมาะกับใครบ้างคะ
ถ้าถามว่าเหมาะกับใครบ้างก็ต้องเรียกว่าได้ตั้งแต่ วัยรุ่นจนถึงวัยชราจะว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า
ชราเลยโอเคค่ะ
Skinvive เนี่ยเป็นเรื่องของ ผิวพรรณเป็นเรื่องของ skin quality
อืม
ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันจะมี 2 ด้านนะครับ ด้านหนึ่งคือ correction หรือการแก้ไข การเติม hydration การเติมปุ๋ยลงไปให้ผิวเนี่ย
อืม
ย่อมดี
อืม
ถูกไหมในแง่เรื่องของการแก้ไข ในเรื่องของฝั่งขวาก็คือเป็นเรื่องของ beautification คือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ให้ดีเพิ่มเติมขึ้นอีก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นการ เติมให้ผิวเราสว่างขึ้นผิวเรา glow ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเหมาะกับใครต้องเรียกว่าเหมาะกับ
ค่ะ
ทุกวัย
ทุกคน
นะครับ แต่ถามว่าถ้าไม่เหมาะล่ะ ไม่เหมาะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเฉพาะมากกว่าเช่น
อืม
ขณะนั้นสิวเต็มหน้าเลย
อ่าเข้าใจค่ะ
อืม
หรือมีการอักเสบมีการติดเชื้อหรือมีโรคประจำตัวบางอย่างที่คุณหมอพิจารณาแล้วว่า
ไม่ควรฉีดนะตอนนั้น
ไม่ควรจะฉีดในตอนนั้น
Skinvive เนี่ยมีคำถามแน่นอนว่าฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยผลอยู่นานประมาณขนาดไหนแค่ไหนนะคะหลายคนอยากรู้ว่าอยากทำ Skinvive ด้วยอยากทำตัวอื่นด้วยเนี่ยสามารถทำพร้อมกับหัตถการอื่นได้ไหมคะพี่เอก
อ่ะข้อหนึ่งก่อน
ค่ะ
Skinvive เนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็นงานผิวนะครับผมคิดว่าในท้องตลาดเองเนี่ย
อือฮึ
น่าจะเป็นแบรนด์เดียวหรือเป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ อยู่ได้นานเพราะปกติงานผิวอย่างทุกคนทราบเนาะ
อืม
ค่ะ
2-3 เดือนต้องมาทำ
ไป
หายละ
กันอีกแล้ว
แล้วอืม
ต้องมาทำกันใหม่นะ Skinvive เนี่ยมีหลักเขาเรียกมีการศึกษาวิจัยมาแล้วพบว่าทำครั้งเดียวอยู่ได้9 เดือน
อ
ก็นานใช้ได้
ืม
อยู่ได้ 9 เดือน
เลยนะคะ
อันนี้จุดเด่นเลย
ใช้ได้นะครับซึ่งต้องเรียกว่า1 cost effective เนาะทำทีเดียวนะครับอยู่ได้นาน9 เดือนอันนี้คืออันที่1เนาะอันที่2ที่บอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเราทำร่วมกับหัตถการอื่นได้ไหมไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะ
อืม
อย่างไรก็ตามอยู่ที่คุณหมอด้วยนะครับคุณหมอจะเป็นคนพิจารณาว่า
อืม
Skinvive เนี่ย ควรจะทำกับหัตถการ อะไรได้ไหมอะไรเงี้ยแต่โดยปกติโดยหลักของมันเองเนี่ยมันสามารถทำร่วมกับenergy based device อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือยกกระชับหรือว่าซึ่งจริงๆน่าจะดีด้วยซ้ำเพราะมีการทำ paper มาใช่ไหมว่าพอเรายกกระชับแล้วเนี่ยเรามีการใช้
ใช่ใช่
Skinvive เพื่อทำให้ ผิวดีขึ้นผมมักจะเปรียบเทียบอย่างเงี้ยว่าดินผิวเราเหมือนดินที่มันแห้งถ้าผิวไม่ดีใช่ไหมการทำเครื่องยกกระชับ energy based device ต่างๆเหมือนเราพรวนดินแต่พรวนดินได้แค่ไหนได้ความร่วนซุย
อืม อื
ถูกไหมแต่ดินที่ดีมันต้องเป็นไง
มอืม
มีความชุ่มชื้นมี
มีความชุ่มชื้น
อืม
nutrient อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพรวนดินแล้วเราใส่ nutrient ลงไปเราใส่ Skinvive ลงไปย่อมทำให้เกิดความ เสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันผิวเราก็จะเด็กลงยกกระชับขึ้นแล้วก็มีความสว่างไปพร้อมๆ
อืมคือมันการ combine เนี่ยมันคือเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกหลายๆคนที่กังวลว่าอุ๊ยทำเยอะไปทำพร้อมกันเดี๋ยวผลมันจะน้อยลงอะไรเงี้ย
ต้อง ไม่เลยครับกลับกันจะเสริมฤทธิ์ซึ่งกัน
จะเสริมฤทธิ์กัน
synchronize กัน
และกัน
แปลว่ายิ่งทำคู่กันจะยิ่งดีขึ้น
synergize กัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณหมอเอกนะคะนายแพทย์เอกลัคณ์ธรรมสุนทรค่ะ แพทย์ผู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชำนาญการด้านการฉีดและยกกระชับของ APEX นะคะ
วันนี้พวกเรา4คนนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
และติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วิบวับวิบวิบวิบผิวสวยเต็มสิบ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 ก็เลยมั่นใจอย่างนี้ glowing อย่างที่คิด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 